เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็ มาทำอะไรเนี่ย อยู่ในเมืองนี่ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ตัดหัวมาอย่างน้อหมอนี่ โอ้ทับทิมก็ เริ่มร่วงโรยแล้วนะครับ โดนเสียทีละอันทีละอันครับ อ่า คลิปนี้ก็ มาเปลี่ยน อ่า ยาง ยางฟันนะครับ นี่นี่นี่มาดูดู นี่ เปลี่ยนตัวเนี้ย เปลี่ยนสีใหม่นะครับ เปลี่ยนทุกเดือนนะครับ เดือนนี้ก็ ประสบจัง อ่า สมเหมาะเหมาะเจาะนะครับ อ่า รอใส่แป้งบางนานะครับ ได้คิวที่แปดนะครับ ก็เลยตัดหัว อ่า มาเปลี่ยน สียางฟันนะครับ โอ้ยพ่อ นี่นะก็อยากย้อนว่าอยากรอนี่นะก็เลย ต้องได้มานะครับ อ่าลำบากนะครับ <laughs> ใครที่ว่า โอ้ คุณหมอเอิญนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็มานี่ประจำนะครับ ทำฟันจัดฟันนะครับ มาหาหมอฟันนะครับ <laughs> อย่างกาฬสินธุ์นะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนทุกเดือนนะครับ เดือน อ่า มาเหมือนกับ อ่า เสียค่างวดนะครับ <laughs> เดือนละพัน เดือนละพันนะครับ อ่า จนกว่าจะครับ ครบกำหนดนะครับ สี่ห้าปีนู่นแหละครับ <laughs> โอ้ย แต่กี่บ่คิดอยากเฮ็ดดอกครับ ได้เฮ็ดแล้วมันจักจะเฮ็ดจังไงนะครับ ได้ทำแล้วก็ต้องทำต่อไปนะครับ <laughs> เงินไหล ก็จะกลับรถตรงนี้เลยนะครับนี่ รถไม่มีด้วย โอ้ เกือบบิด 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 อืม เลี้ยวซ้ายนะครับ ขี่รถชมเมืองหน่อยครับ เราก็มาอ้อมวงเวียนนะครับอ้อมวงเวียนนะครับ ไม่รู้ว่าถึงคิวผมหรือเปล่าเอ่อหรือยังนะครับ ตอนมาเหลืออีกห้าคันผมจะได้ใส่นะครับเป็นอ่าลูกจัมโบ้นะครับ ใส่ไปอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยคือเก่าครับพี่น้อง อ่าวไทยแหลมฉบังนะครับวิ่งแหลมฉบังไปเลยนะครับเที่ยวนี้ โอ้โห หาหาหม่องจอดนอนแล้วมันพี่น้องแถวนี้ตาเป็นยาง ตาเป็นยางอยู่ครับ ถึงคิวหรือยังน้อนี่ อ๋อหาทำ เอาหางมาน้ำนี่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย แหลนแต่หัวก็ยังแหลนดีนะครับ จวด แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เอิบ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  นี่แค่ อ่า พายุเข้าอย่างนี้ก็ใครที่ขับรถขับลานะครับ อ่าก็ระวังด้วยนะครับ ระวังถนนลื่นนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะครับเมื่อคืนก็มา เห็นอุบัติเหตุอยู่ อ่าแยกเฉลิมพระเกียรติหรือแยกจอหอนะครับ อ่าออกตาช่างโนนสูงไปนะครับ อ่าก็รถชนกันนะครับรถชนกันรถพ่วงเสียหลักนะครับแล้วก็ชนตัวรถ อ่ากระบะสี่ห้าคันนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าคันเมื่อคืนก็รถติดนะครับ มาอีกก็บัวลายนะครับ รถบรรทุกน้ำมันนะครับเสียหลักลงอ่า ล่องกลางถนนนะครับ โอ้เมื่อคืนนี้อุบัติเหตุเยอะเลยนะครับ อุบัติเหตุเยอะ ใครที่ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าง่วงนอนนี่จอดนอนเลยนะครับ อ่าพลาดมาแล้วมันไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากให้พลาดนะครับถ้าพลาดมาแล้วก็มีแต่โอ้ยโอ้ย ไม่มีอันส่วนมากถ้าพลาดมาแล้วอ่าส่วนมากก็จะมีแต่ คน <laughs> คนบอกพื้นนะครับว่าง่าย อันตรายอันตรายนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ ดูเอาครับดูเอา สมมาพาควรนะครับ โอ้ย เปลี่ยนแขวทุกเดือนเปลี่ยน เปลี่ยนสียางทุกเดือนทุกเดือนครับท่านผู้ชม เดือนละครั้งนะครับ อ่าถ้าอ่าจังหวะไหนที่ว่าไม่ได้มาแถวบ้านนะครับ ก็จะเลื่อนนะครับ เป็นเดือนหน้าบ้างอย่างนี้นะครับ สองเดือนครั้งหนึ่งบ้างนะครับแต่ว่าต้องมามาตลอดนะครับ ไม่มาเลยก็ไม่ได้นะครับ อ่าฟันเราจะไม่เข้ารูปนะครับนี่นะครับข้อเสียของการจัดฟันอ่าย่ามขับรถเนี่ยครับมัน อ่าเราไม่ว่างนะครับถ้า ถ้าเราว่างทำงานอยู่บ้านนี่เออคือมาตลอดได้ครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะอ่า จังหวะจะพอดีกับวันที่หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เที่ยวนี้ก็จังหวะพอดีนะครับ ก็มาเปลี่ยน ก่อนค่อยไปใส่ของนะครับ ใครที่ว่าอ่ามีงานอ่า แถวแหลมฉบังก็ทักมาได้นะครับ ให้แลนน้ำแน่ <laughs> แต่นายขอแลน เออ ใส่เป็นลูกจัมโบ้นะครับไปลงอ่าวไทยนะครับ คลังอ่าวไทยคลังอ่าวไทยครับ ไปเที่ยวก่อนสบาย ไฟเขียวพอดีเลย ไปถึงผมอ่าไม่น่าจะได้ขึ้นหรอกครับเพราะว่าพักเที่ยงเที่ยงพอดีนะครับ เที่ยงพอดีเลย ก็ไม่ไกลนะครับ จากนู่นมานี่นะครับ <laughs> จากในเมืองกาฬสินธุ์มาแป้งบางนา ไม่ไกลนะครับ อ่า สบายสบายเลยนะครับท่านผู้ชม มาคนเดียวชิวๆนะครับ เสื้อผ้ากันสีเมื่อล่ะ <laughs> ซักปั้นไว้ กระยานว่าแห้งนะครับ พี่น้องฝนตกตลอดตลอด น้ำว่าอาบ ล้างแต่หน้า อาบอยู่อาบอยู่บ่เล่นซื่อๆ มาผู้เดียวบ่มีอันไผเหม็นน้ำดอกเนาะครับแม่นบ่ อาบบ่อาบก็ได้ ไม่ไผเหม็นน้ำดอกมาผู้เดียวเนาะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่เขาก็ทำถนนนะครับนี่ โอ้ยมาแต่หัวนี่แลนดีขนาดวะ เหยียบปวดเหยียบพวดเหยียบพวด รอยลำรอยลำ รอยลำจุดจวด เพื่อ หลังติดบอเลยได้ครับพี่น้อง เหยียบคันเร่ง ในคันเร่งลงไปนี่โอ้ยหลังติดบอหมดแล้วปานติดในตัดหมดแล้วพี่น้องไม่อยากพากหรอก อ่าไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ ถึงคิวผมหรือยัง จะได้ยังไง มันจะถึงคิวผมหรือยังนะครับ นี่ก็ถึงแล้วครับ ข้ามสะพานนี้ก็ถึงแล้วนะครับ นี่ ถึงแล้ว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 เออ ให้มอไซค์ไปก่อน ถ้าเราแซงมอไซค์เราก็ไปตัดหน้ามอไซค์เหมือนเดิมนะครับ ขี่น้ำกลนะอ๋อพ่อใหญ่สิเลี้ยวขวาบ่ขอยสิเลี้ยวซ้ายเด้เนี่ย ใจกลับรถบ่เรื่องไหน ตีไฟเลี้ยวขวาโอ้บ่เลี้ยวซ้ายจังซี่บ่ สิแม่นเด้เนาะ น่าจะพักเที่ยงนะครับ นี่ก็ โอ้ยังไม่ถึงล็อกนี่ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงคิวผมเลยนะครับ ไปด้วยกันเยอะเลยนะครับ นอนแล้วบัด ในโอกาสแล้วดิ รถคู่สกุลหรือเปล่านี่น่าจะใช่นะครับ อ๋อแมนอีเลีย เบอร์สิบห้า โอ้พี่น้องกันก็มาอีกคันหนึ่งครับนะ ไอ้กึมไอ้กลึม นี่หางผมก็อยู่ ในร่มอย่างดีนะครับท่านผู้ชม ปวดแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ว่ามีงานก็สามารถติดต่อ ติดต่อผมได้นะครับทักมาทางเพจก็ได้ หรือจะเป็น ช่องทาง YouTube คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปก็ได้นะ สนใจรับทุกงานนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ